สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะ วันนี้แอดจะมาอัปเดตซีรีส์ให้ทุกคนได้รับชมกัน ซึ่งช่วงนี้นะคะก็มีซีรีส์ทยอยปล่อยออกมาให้เราได้รับชมกันมากมายเลย คลิปนี้แอดก็เลยรวบรวมซีรีส์มาปักหมุดไว้ให้ทุกคนได้รับชมกัน ใครที่ตามเก็บไม่ทันในช่วงนี้ก็แชร์เก็บไว้ดูทีหลังได้นะคะ และสำหรับซีรีส์ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้จะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้าง ก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่ง รวมถึงกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้น ไปรับชมกันเลย มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ on air ล่าสุดในตอนนี้ นั่นก็คือเรื่องซื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคเรือนรักป่าไผ่ที่ได้คู่พระนางอย่างจางอวิ๋นหลงมาประกบคู่กับหลิวซือซือบอกเล่าเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และปีศาจ โดยมีตระกูลหนานกงผู้เรืองอำนาจคอยสร้างสถานการณ์ว่าต้องการกำจัดปีศาจชั่วร้ายให้หมดไป แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังกลับต้องการมุกปีศาจที่แข็งแกร่งมาใช้ในการหลอมกระบี่ที่ทรงอำนาจในการครอบครองใต้ล่า โดยไม่สนว่าต้องหลอกใช้หรือต้องเข่นฆ่ามนุษย์และปีศาจผู้บริสุทธิ์ไปมากมายเท่าไรทำให้สองตระกูลใหญ่อย่างตระกูลตงฟาง ตงฟางหวายจูคุณหนูใหญ่ผู้มีอัคคีเทพที่แข็งแกร่งและหวังเฉวียนหงเย่วผู้มีวิชากระบี่อันเลื่องลือ ประมุขน้อยแห่งตระกูลหวังเฉวียนรวมมือกันต่อต้านตระกูลหนานกงรวมถึงฟื้นฟูพันธมิตรระหว่างมนุษย์และปีศาจให้กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ซึ่งมันก็ได้นำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวความรักมิตรภาพรวมถึงเรื่องราวในอดีตที่รอพวกเขาอยู่ เรื่องนี้นะคะ นอกจากพระนางที่งานดีแล้วก็ยังมัดรวมนักแสดงรับเชิญระดับท็อปไว้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งถึงแม้ว่าบางคนจะมาให้เราเห็นแวบๆ แต่ก็ได้ใจคนดูไปเต็มๆ เรื่องนี้เป็นซีรีส์พากย์ไทยจำนวนทั้งหมด สามสิบหก ตอน สามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่สองค่ะ พานพบอีกครายามบุปผาโปรยปรายเรื่องนี้ก็ได้คู่พระนางอย่างหลิวเสวียอี้มาประกบคู่กับหูอี้เสวียน บอกเล่าเรื่องราวความรักของบุตรมหาเทพแฝดชายผู้พี่นามว่าจินชิวที่ถูกเลี้ยงให้เป็นผู้สืบทอดตั้งแต่เด็กทำให้เขาต้องอยู่ในกฎระเบียบตัดขาดความรักและทิ้งตัวตนที่อ่อนโยนมีเพียงการได้อยู่กับปีศาจภูตบุพภาที่โตมากับเขาตั้งแต่เด็กเท่านั้นที่มันจะเยียวยาจิตใจของเขาได้แต่เพราะเทพปีศาจไม่อาจอยู่ร่วมกันได้นางจึงถูกทำลายจากผู้เป็นพ่อของเขาและเพราะความรู้สึกผิดในใจนี้เขาจึงได้มอบร่างใหม่ให้กับนางนามว่าหงหนิงและให้นางไปบำเพ็ญในแดนมนุษย์นางอดทนและยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับมาอยู่เคียงข้างเขาแต่พอกลับมากลับได้รู้ว่าเขากำลังจะแต่งงานด้วยความผิดหวังจึงตัดสินใจทิ้งทุกอย่างมาเกิดใหม่เพื่อลืมเขาแต่โชคชะตาก็ได้นำพาทั้งคู่ให้ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และครั้งนี้เขาก็จะไม่ปล่อยให้นางหลุดมือไปเด็ดขาดเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด สี่สิบ ตอน สามารถรับชมซับไทยได้ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี iQIYI และ True ไอ ดี ค่ะ เรื่องต่อมาค่ะ ราชบุตรเขยที่รัก ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้คู่พระนางอย่างหวังจื่อฉีมาประกบคู่กับหลิววีเซียวเล่าเรื่องราวของเขาลู่ช้าง ตัวตึงของการสอบจองหวนครั้งนี้ทำให้เขาถูกล็อกเป้าจากตระกูลต่างๆให้เป็นลูกเขยใหม่ใกล้ชั้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตระกูลของนางเอกที่เป็นบุตรสาวพ่อค้าผู้ร่ำรวยดังนั้นก่อนที่เขาจะสอบได้พ่อของนางเอกจึงวางแผนวางยาพระเอกเพื่อให้ได้แต่งงานกับลูกสาว แต่เขากลับปฏิเสธและโกรธนางเอกหนักมากและไม่อยากเจอกันอีก ซึ่งนางก็เคารพการตัดสินใจของเขาแต่ทว่าต่อมาครอบครัวนางเอกกลับถูกฆ่าอย่างมีเงื่อนงำ พระเอกช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้แต่เธอกลับสูญเสียความทรงจำและถูกตามฆ่า เขาจึงบอกว่าเป็นพี่ชายและให้แม่เป็นผู้ดูแลเธอแต่เพราะว่าไม่เนียนนางเอกจึงพยายามหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง รวมไปถึงเรื่องราวเบื้องหลังการถูกสังหารของคนในตระกูล โดยมีเขาเจ้าหัวคนใหม่ที่คอยให้ความช่วยเหลือและปกป้องเธออย่างลับๆ จนทั้งคู่เริ่มค่อยๆรู้หัวใจตัวเอง ใครที่ชอบซีรีส์แนวความรักสืบสวนไขคดีก็ตามไปดูคู่นี้กัน เรื่องนี้เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด สี่สิบ ตอน สามารถรับชมซับไทยได้ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี นะคะ เรื่องต่อมาค่ะ ล่าปีศาจพิฆาตรัก เป็นซีรีส์ที่ได้คู่พระนางยางเหรินเจียหรุนมาประกบคู่กับซงจูเอ๋อเล่าเรื่องราวของปันเซีย ลูกสาวตระกูลเศรษฐีที่เกิดมาพร้อมกับดวงตาพิเศษ สามารถมองเห็นปีศาจได้ แต่กลับถูกคนในตระกูลมองว่าเธอเป็นคนสติไม่ดี แต่หลังจากที่เธอได้พบกับเขาเซวียนเยล นักล่าปีศาจผู้มีปมในใจเกี่ยวกับเรื่องราวของครอบครัว และการที่ได้พบกับเขาก็ทำให้รู้ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นเป็นเรื่องจริง อีกทั้งเขายังทำให้เธอได้เข้าใจในความชั่วดีของปีศาจ การอยู่ร่วมกันของทั้งสองเผ่าพันธุ์ที่มันจะนำพาพวกเขาให้ค้นพบเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ของกันและกัน สำหรับใครที่ชอบซีรีส์แนวผจญภัยล่าปีศาจก็แนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด สามสิบหก ตอนค่ะ สามารถรับชมพากย์ไทยได้แล้วทางแอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ เรื่องต่อมาค่ะ สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง เป็นซีรีส์ที่ได้คู่พระนางอย่างซิ่งวินไลมาประกบคู่กับเฉินตู้หลิง เล่าเรื่องราวของคุณหนูสามตระกูลจวง จวงหานเยี่ยน ที่เธอถูกส่งออกไปจากจวนตั้งแต่เกิด เพราะถูกทำนายว่าเป็นหายนะของครอบครัวเธอเติบโตโดยการเลี้ยงดูจากสหายของพ่อในชนบทที่ห่างไกลโดยความยากลำบาก ถูกทำร้าย ถูกตีสารพัด อีกทั้งเขายังจะขายเธอให้เป็นนางคณิกาเธอจึงหลบหนีมายังสกุลจวงเพื่อเอาชีวิตรอด แต่การปรากฏตัวของเธอกลับเหมือนคนแปลกหน้าของคนในตระกูล อีกทั้งคู่มั่นยังได้กลายมาเป็นพี่เขย ทำให้เธอไม่เชื่อใจใครอีกต่อไป แต่ทว่าเขาฟู่อินซีรองเจ้ากรมตุลาการแห่งศาลตาลีกลับต้องการให้เธอมาเป็นภรรยาพร้อมกับยื่นข้อเสนอจะทำให้เธอเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์อันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวงเธอจึงจะใช้ฐานะนี้เพื่อหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของเธอรวมไปถึงแผนการที่ซ่อนอยู่ของเขาเรื่องนี้นะคะคู่พระนางต่างฉลาดเก่งทันกันทุกคนมีแผนการที่ยากคาดเดาซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมดสามสิบตอนนะคะสามารถรับชมพากย์ไทยได้แล้วทางแอปพลิเคชัน วี ที วี ค่ะเรื่องต่อมาค่ะขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์เรื่องนี้ได้คู่พระนางอย่างหลิวเสวียอี้มาประกบคู่กับถังเหยียนบอกเล่าเรื่องราวของผลกระทบจากสงครามระหว่างสามโลกที่เผ่าต่างๆเข่นฆ่ากันตายเหล่าทวยเทพหลับไหลบันไดสวรรค์ถูกทำลายทำให้เทพธิดาอูซ่วงที่ได้รับภารกิจนำหัตถ์สายเทวะที่มีพลังเทียบเท่าเทพเจ้ากลับคืนสู่แดนสวรรค์แต่มันกลับหลอมรวมเป็นหนึ่งในร่างของเขาราชครูแห่งเผ่าจิ้งจอกหยวนจงซึ่งทางเดียวที่จะนำกลับคืนมาได้ก็คือต้องสังหารเขาเท่านั้นแต่ทว่าเขากลับเป็นคนที่เคยช่วยชีวิตเธอไว้เธอจึงต้องการตอบแทนเขาโดยการให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขจนสิ้นอายุขัยก่อนแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดเพราะยังมีคนอื่นอีกมากมายที่ต้องการจะกำจัดเขาตามไปลุ้นกันนะคะว่าบทสรุปของเรื่องราวระหว่างเขาและเธอจะจบลงอย่างไรเรื่องนี้เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมดสามสิบหกตอนนะคะสามารถรับชมพากย์ไทยได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ค่ะเรื่องต่อมาค่ะซื่อจินหวนรักประดับใจเรื่องนี้นะคะก็ได้คู่พระนางอย่างจางหวานอี้มาประกบคู่กับจิงเทียนเล่าเรื่องราวของคุณหนูซี่เจียงซื่อหญิงสาวผู้ที่มีบาดแผลในใจจากการสูญเสียนับครั้งไม่ถ้วนเริ่มจากการถูกคู่มั่นนอกใจพอมีรักครั้งใหม่ก็ถูกฆ่าตายด้วยน้ำมือของคนที่รักซึ่งก็คือเขาหวีชีแต่โชคชะตากลับให้โอกาสเธอได้มีชีวิตใหม่อีกครั้งซึ่งย้อนกลับไปในตอนที่เธอถูกคู่มั่นผลักตกน้ำแต่คนที่ช่วยเธอขึ้นมากลับเป็นเขาหวีชีคนรักในอดีตที่ฆ่าเธอดังนั้นครั้งนี้เธอจึงตัดสินใจอยู่ให้ห่างจากความรักรวมถึงพยายามทำทุกทางเพื่อปกป้องคนในครอบครัวแต่ทว่าเขากลับเข้าใกล้เธอเพราะเหตุผลบางอย่างและตกหลุมรักเธออีกครั้งเรื่องราวความรักของเขาและเธอในครั้งนี้จะจบลงแบบเดิมหรือไม่ต้องตามไปลุ้นกันเรื่องนี้เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมดสี่สิบตอนสามารถรับชมพากย์ไทยได้ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี นะคะ มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายค่ะ ปรารถนาสองฟากฟ้า เป็นซีรีส์ที่ได้พระนางอย่างซ่งเว่ยหลงมาประกบคู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างแองเจล่าเบบี้เล่าเรื่องราวในช่วงสถานการณ์ชายแดนวุ่นวายที่เกิดการทำสงครามของเผ่าต่างๆ จุนฉุยหลัวบุตรสาวคนโตที่เก่งเรื่องหัวการค้าที่สุดในบรรดาพี่น้องทั้งสามคนผู้สืบทอดรอยช่างแห่งเยี่ยนหนานที่เก่งด้านการคิดค้นอาวุธต่างๆแต่เพราะที่เยี่ยนหนานมีกฎห้ามว่าบุตรีไม่สามารถเป็นผู้นำตระกูลได้นางจึงใช้ตัวตนสถานะบุตรชายคนโตมาตั้งแต่เจ็ดขวบนามว่า จินเฟยฝานที่เพราะต้องการตามหาผลึกหินเหล็กนินซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำอาวุธเพื่อปกป้องแคว้นจึงต้องออกจากเมืองและได้เจอกับเขาเสวียนเลี่ยแม่ทัพผู้นำเผ่าเสวียนแห่งเป่ยเซียนที่เก่งด้านการต่อสู้และสงครามที่ตามสืบหาตัวตนของจินเฟยฝานเพื่อต้องการรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของพ่อแม่ตัวเองและเพราะนางเอกโกหกเขาว่าเป็นคนรักของจินเฟยฝานเขาจึงเก็บนางไว้ข้างกายเพื่อสืบหาความจริงแต่ทว่านานวันเข้าเขากลับเริ่มทึ่งในความสามารถของเธอจนค่อยๆก่อตัวเป็นความรักตามไปลุ้นกันนะคะว่าเรื่องราวความรักท่ามกลางสงครามของเขาและเธอจะจบลงอย่างไร เรื่องนี้เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด สามสิบ ตอนนะคะสามารถรับชมพากย์ไทยได้ทางแอปพลิเคชัน วี ที วี ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่แอดนำมาฝากกันในวันนี้มีใครดูเรื่องไหนเราชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย